กราบสวัสดีเจ้าทุกคน มาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเมนูอาหารพื้นบ้านของโซนภาคเหนือก็คือแก๋งบอนนะเจ้าทุกคน บอนเนี่ยจะคันมากเลยเจ้า แต่ถ้าเฮาแก๋งแล้วมีเคล็ดลับสูตรวิธีการทำก็จะบ่คันนะเจ้า และวันนี้ปี้ Chajen ก็จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะเจ้า วิธีการแก๋งจะใดบ่หื้อมันคันนะเจ้าทุกคน วัตถุดิบหลักของเฮาก็จะคือบอนนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นพริกแก๋ง และอันนี้ก็จะเป๋นเครื่องปรุงรส แล้วก็น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะเป๋นพระเอกของงานก็คือตั๋วแคบนะเจ้า แคบหมู เพราะวันนี้ปี้ Chajen ทำก๋านเคี่ยวแคบหมูไว้กิ๋นนะเจ้า เอาน้ำมันไว้กิ๋นแล้วก็เอาแคบมาไว้กิ๋นนะเจ้า อันนี้จะเป๋นส่วนนึ่งนะเจ้า เฮาจะมาแก๋งเป๋นเมนูแก๋งบอนนะเจ้า และนี่ก็บะเขือหืนหรือบะเขือแจ้ ภาคเหนือเปิ้นจะฮ้องบะเขือแจ้ บะเขือหืนนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นผักแคบ แล้วก็นี่จะเป๋นผักละนะเจ้าทุกคน วัตถุดิบหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูวิธีการทำเลยนะเจ้า ส่วนบอนเนี่ยเจ้าทุกคน เฮาต้องทำก๋านลืบเปลือก ลืบใยของเขาออกนะเจ้าเนี่ย ตั๋วเนี่ย เฮาต้องลืบออก ลืบออกเสร็จแล้วเฮามาปาดเป๋นชิ้นๆนะเจ้า ทำอั้นมันจะคันและกิ๋นบ่ได้นะเจ้าทุกคน เจ้าทุกคน ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนก๋านลืบบอนออกนะเจ้าทุกคน เฮาต้องลืบใยตั๋วนี้ออกนะเจ้าทุกคน เฮาต้องลืบใยนี่ออกหื้อหมดนะเจ้านี่ ลืบออกเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เฮาก็จะซอยนะเจ้าทุกคน ซอยเป๋นกุ้มน้อยๆ ส่วนน้ำเนี่ย ปี้ Chajen ลืมบอก น้ำตั๋วนี้จะใส่เกลือไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า จะเอาเกลือลงไปใส่แล้วเพื่อป้องกั๋นบ่หื้อบอนมันคันนะเจ้า บอนโดนน้ำถ้าบ่มีเกลือนี่คันล้านเปอร์เซ็นต์เลยเจ้าทุกคน นี่เรียบร้อย เตรียมจะเอาไปแก๋งนะเจ้า เฮาจะทำอย่างนี้ เอาจ๋นปอปริมาณตี้เฮาต้องก๋าน ก็คือเสร็จแล้วเฮาก็มาแก๋งต่อนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวเฮามาดูขั้นตอนก๋านวิธีก๋านแก๋งนะเจ้า อันดับแรกเฮาก็จะเอาพริกลงไปคั่วนะเจ้า มาแก๋งบอนใส่หนังหมูเจ้าทุกคน แก๋งบอนใส่แคบหมูนะเจ้าทุกคน เอาละเจ้าทุกคน เคล็ดลับก๋านแก๋งบอนบ่หื้อคันนะเจ้า นี่ ปี้ Chajen จะใส่บะขามเปี๊ยะก้อนนึ่งแล้วก็เกลือเจ้า เทใส่ลงไปตอนน้ำเดือดเลยเจ้า ทุกคน ตอนนี้เฮามาเช็คดูแก๋งบอนของเฮาเนาะ ว่ามันเป๋นลักษณะแบบไหน นี่ เดือดบุดๆเลย อันนี้โอเค เฮาคนได้แล้วนะเจ้าทุกคน นี่เฮาก็จะมาใส่บะเขือแจ้นะเจ้า ต่อไปก็จะเป๋นเครื่องปรุง แล้วก็เป๋นผักแคบ สุดท้ายก็จะเป๋นแคบหมูนะเจ้าทุกคน แล้วก็จะมาเทมะเขือแจ้ลงไป ทุกคน ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วนะเจ้า น้ำปลาร้า จากนั้นก็จะเป๋นแคบนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นผักนะเจ้า ผักต่างๆ คุเลคุเลอะไรก็อันเป๋นว่าเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวเฮามาดูหน้าต๋าของแก๋งเฮาเนาะ ว่าออกมาหน้าต๋าแบบไหน น่ากิ๋นก่อเจ้า นี่หน้าต๋าก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะเจ้าทุกคน ว้าว ทุกคน อันนี้ก็คือหน้าต๋าของแก๋งบอนของปี้ Chajen นะเจ้า จะออกมาประมาณนี้นะเจ้า ส่วนคลิปแก๋งบอนนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้นะเจ้าทุกคน จะใดก็ขอทุกคนจ้วยกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยพ่องนะเจ้า เดี๋ยวจะเซาะหาคลิปใหม่ๆ มาหื้อเฮาได้ดูได้ชมแหมนะเจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า